ค่ะสวัสดีเหมือนเดิมคือเก่าค่ะมื้อนี้เนาะ สิพามาเบิง พลาย สมคิด กับพัง พลอยหางกุดค่ะ นี่ค่ะ อยู่ พ่อใหญ่ของเฮา งายาว สวยงามมากค่ะ พ่อใหญ่สมคิดของเราเพื่อนบ้านของแม่เพชรนี่แหละค่ะ ตัวนี้แม่พลอยหางกุดค่ะ ยืนรับอยู่ สองเชือกสองตัว กินหญ้าแป้นเว้นเลนเลยกินหญ้าดีค่ะ ทั้งลำทั้งใบกินหมด บ่ได้จงไว้เลย ค่ะ พ่อใหญ่สมคิดของเฮาค่ะ งายาว สวยงามมากของ พ่อใหญ่มือค่ะ มื้อนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศใหม่เนาะค่ะ เบิ่งแต่แม่เพชรมาเบิ่งหลายๆเชือกกัน เพื่อนบ้านกันเนาะ แม่เพชรของเฮาก็อีกหลายมืออยู่ค่ะ เมื่อวานก็บ่ได้ ถ่ายให้เห็นเนาะ ว่าโทรศัพท์ก็ บกพร่องไปหน่อยนึงค่ะก็ยังบ่ทันแล้ว สิได้ไปเฮ็ดใหม่อีกอยู่ค่ะบกพร่องขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ คลิปเมื่อวานสองวันแล้ว ก็อยู่ห่างๆกันจักหน่อยเนาะค่ะอยู่ไกลบ่ได้ ยานยุ่นอันนั้นอันนี้ใส่เนาะเพราะว่ามันเป็นควานมันเป็นเจ้าของเขาเนาะ นี่ค่ะ สองตัวสองเชือก เขามาอยู่ร่วมกันหมดนี่ทุกบ้านโอ้หลายคักเลยค่ะ เพราะว่าบ้านใดเพิ่นอยู่ใกล้เพิ่นกะเอาไปไว้บ้าน ก็มาปลูกบ้านทิ้งไว้ซื่อๆค่ะ เอาสร้างเอานี่ไปอยู่บ้านคือเก่า ก็โดนๆจะมาเทื่อนึง สิบมื้อยี่สิบมื้อมาเทื่อนึงค่ะ แต่บ้านไกลๆก็จะผูกไว้จั่งซี้แล้วก็เฮ็ดบ้านอยู่ อยู่เฝ้าเลยค่ะเหมือนพวกเรานี่แหละ บ่ได้ไปบ้านโดนๆจะไปเทื่อนึงค่ะ เดือนหนึ่งก็ไปประมาณสองเที่ยนี่แหละค่ะ ก็คือตาเหมอโดนๆเพิ่นก็จะไปเทื่อหนึ่งค่ะ เดือนละเที่ยตาเหมอ บ้านไกล บ้านใกล้กะบ้านตากลางบ้านนี้เขากะไปอยู่บ้านเขาเนาะ ก็บ่ท่าได้มา ก็จะมาเบิ่งแค่เบิ่งหญ้าเบิ่งหยังกะ ช้างบ่ได้มาช้างก็เอาไปผูกอยู่ที่บ้าน พายุเข้าสองวัน หายเงียบเลยค่ะ วันนี้ก็มีลมพิ้วๆจังหน่อยแต่ก็อากาศก็อบอ้าวอยู่ค่ะถ้าฝนตกก็โอ้ยแฉะ ถ้าบ่ตกก็แห้ง ค่ะพ่อใหญ่สมคิดของเราช่องพังเพชรมณีค่ะมื้อนี้พามาเยี่ยมพ่อใหญ่สมคิดกับ แม่พลอยหางกุดเนาะเพื่อนบ้านของแม่เพชรค่ะ จ้ะ คันมือเอามือถูใส่ขี้ดินค่ะ มีกกไม้บังอยู่หน่อยนึงค่ะ เอาแม่พลอยก็ยืนบังกกไม้เนาะถ้าถัด ถ้าสิย่างไปไกลๆก็ย่านเนาะ ย่านโยนไม้ใส่ ยืนหลับค่ะยืนหลับ พ่อใหญ่เฮาก็ยืนอยู่พ่อใหญ่สมจิตเฮา โอ้ยเสียง ตัวใดเนาะฮ้องใส่กันกลุ่มใดเนาะ ดีใจที่มาเจอกันละมั่งฮ้องใส่กันเสียงแอวแอวแอว ยันแม่น น้ำเพชร สันนิษฐานอยู่นี่เสียงว่าน้ำเพชร นกกระแจวนกแก้ว พูดแล้วอยู่กลุ่มเทิงพุ่นตัวนี้ละมาเยี่ยมพี่น้องแล้วอยู่กลุ่มไต่เสียงแก้วแก้วแก้ว น้ำเพชร ค่ะช่องเราช่องของเราก็ยังน้อยๆเล็กๆอยู่เนาะค่ะเนาะ ฝากกดติดตามในเด้อค่ะเนาะ ซับก็ยังน้อยอยู่ซับก็บ่หลายค่ะ ก็เปิดได้สี่สามเดือนสี่เดือนแล้วค่ะก็ยังคนติดตามก็ยังน้อยอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็เข้ามาเบิ่งใหม่ ฝากติดตามในเด้อค่ะ ช่องพังเพชรมณีค่ะ มาเบิ่งไอ้หนุ่ม งายาวของเรา พายสมคิดค่ะ ยาวมากเลย พังพลอยก็ยืนนอนหลับทุยนี่ ช้างช้างก็แบบนี้แหละค่ะ บางโตก็จะพิงกกไม้บางโตก็จะจะยืนหลับ นี่แบบ พลายสมคิดถ้าเขาดอนหญ้าเขาจะยืนพิงพิงต้นไม้ ต้นไม้แบบนี้เลยนี่ ค่ะ พิงแล้วก็ยืนจะตาจะหลับ นอนนอนก็สินอนประมาณวันละครั้งแหละ คืนละครั้ง บางเชือกก็สองบางโตก็สอง แต่แม่เพชรนี่คืนหนึ่งสามทีถ้ากินอิ่มพุงโยนี่ถ้าถ้ากินน้อยนี่สินอนน้อย เพราะว่ากินไม่อิ่ม เพราะว่า พ่อควานก็ บางวันก็ได้ไปตัดกิ่งไม้บางวันก็ไม่ได้ไปบางวันก็มีแต่นี่เปียค่ะ บางวันก็กิ่งไม้ แน่สับปะรดแน่อ้อยแน่เดี๋ยวนี้สับปะรดก็หมดอ้อยก็หมดแล้ว กินแต่นี่เปียกับกิ่งไม้มาสองสามอาทิตย์แล้ว ค่ะฝากเลยเด้อค่ะช่องพังเพชรมณีค่ะ เปลี่ยนค่ะเปลี่ยน เวลาค่ะยามเย็น อากาศ ก็ร้อนอยู่ค่ะช่วงบ่ายๆสวัสดีตอนบ่ายคือเก่า ขี่ฟ้าก็ครึมครึมอยู่จักสิฝนบ่ฝนกะ บ่ทันหูคือกันค่ะ ก็อยากให้ตกอยู่ดอกค่ะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงปลูกหญ้าเนาะ มือคันมือเอามือถู ถูดินถั่วถัดถัด แม่พลอยของเราก็ผสมพันธุ์มาได้ สันนิษฐานดูประมาณสี่เดือนนี่นะคะ สีดอมีโชค ผสมแล้วค่ะสีดอมีโชค ค่ะกับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะคลิปหน้า คอยเบิ่งกันใหม่เบิ่งเชือกใดก็คอยเบิ่งกันไปเรื่อยๆค่ะ ช่องพังเพชรมณีค่ะ ฝากในเด้อค่ะ ผู้ติดตามก็ยังน้อยอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็สวัสดีค่ะจบไว้แค่ พ่อใหญ่สมคิดกับ พังพลอยหางกุดเนาะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ